เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอรายงานผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ กองพลพัฒนาที่ 1 จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 6 รอบ 72 พรรษา ดังนี้ โครงการจิตอาสาพัฒนา 72 วัด 72 โรงเรียน ดำเนินการแล้วจำนวน 39 วัด 40 โรงเรียน และโครงการบริจาคโลหิตช่วยชีวิต 72 ราย ดำเนินการแล้ว 33 ราย ได้ปริมาณโลหิต 45,000 ซีซี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การปฏิบัติงานตามนโยบาย กองพลพัฒนาที่ 1 ได้ดำเนินการจิตอาสาทั้ง 3 ด้าน จำนวน 628 ครั้ง บริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆ จำนวน 323 ครั้ง ได้ปริมาณโลหิต 145,350 ซีซี สนับสนุนการฝึกอบรม หลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 1 รุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 ณ โครงการฟาร์มตัวอย่าง บ้านบ่อหวี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี จัดสถานีการเอาตัวรอดจากเหตุเพลิงไหม้ ในการรับการเยี่ยมชมหลักสูตรการฝึกปฏิบัติ และดูงานเศรษฐกิจพอเพียง ของนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ณ ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน กองพลพัฒนาที่ 1 ดำเนินการตามโครงการปรับปรุง ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ในชุมชนแออัดพื้นที่กรุงเทพมหานคร และ 25 จังหวัดพื้นที่ภาคกลาง จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ตั้งจุดบริการประชาชน ช่วงเทศกาลที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดราชบุรี ดำเนินการโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2567 โดยจัดกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เพื่อแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนจำนวน 209 หลังคาเรือน รวมปริมาณ 162,000 ลิตร ดำเนินการส่งเสริม สืบสาน ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ในการออกกำลังกายของกำลังพลและครอบครัว เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกาย จัดชุดช่างเข้าปรับปรุงอาคารหน่วยฝึกทหารใหม่ ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 จำนวน 20 หน่วยฝึก รวม 27 อาคาร ปัจจุบันดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ตรวจความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่ โดยเน้นย้ำในเรื่องมาตรการป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคลมร้อน และการปรับปรุงอาคารสถานที่ การปฏิบัติงานของหน่วยที่สำคัญ งานโครงการพระราชดำริ ดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทั้ง 4 โครงการที่หน่วยรับผิดชอบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ประชาสัมพันธ์การป้องกันและควบคุมไฟป่า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ และราษฎรในพื้นที่โครงการพระราชดำริทำแนวกันไฟ และดำเนินการดับไฟป่า ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานภายในศูนย์ศิลปาชีพสวนผึ้ง ราชบุรี และติดตามการจัดทำผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผา ผ้าปักทอผ้าไหม เพื่อถวายสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในห้วงเดือนพฤษภาคม 2567 แหล่งผลิตอาหารตามพระราชดำริ ธนาคารควาย โรงเรียนควาย จัดโครงการปลูกวันแม่ เกี่ยววันพ่อ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรวิถีถิ่น จัดวิทยากรให้ความรู้แก่เยาวชน ประชาชนทั่วไป ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานในพื้นที่ โครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วยจำนวน 3,516 คน ส่งเสริมให้มีการเรียน การสอน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อได้รับวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น ดำเนินการฝึกอบรม การขับขี่ยานพาหนะ และนำทหารกองประจำการ สอบใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ และรถจักรยานยนต์ จัดการฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ดำเนินการมอบสด8ให้ทหารกองประจำการ ก่อนที่จะปลดประจำการครบทุกนาย ส่งเสริมทหารกองประจำการให้มีความก้าวหน้าในอาชีพทหาร ในการสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก มอบใบประกาศเกียรติบัตรและเงินรางวัลให้กับกำลังพลและครอบครัวที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับหน่วยในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านกีฬา ด้านทักษะดิจิทัล ด้านนวัตกรรม ด้านอินฟลูเอนเซอร์ การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ระวังป้องกันเมื่อเกิดอัคคีภัย ภายในหน่วย และเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน จัดกิจกรรมวันสงกรานต์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย กองพลพัฒนาที่ 1 ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกให้เป็นหน่วยรับผิดชอบ จัดการแข่งขันกีฬาเทนนิส ในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ 71 และได้รับมอบหมายจากกองทัพภาคที่ 1 ให้เป็นหน่วยรับผิดชอบทีมกีฬากอล์ฟอาร์มี่เอผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทบุคคล 3 รางวัล และรางวัลชนะเลิศ ประเภททีม ด้านสวัสดิการกำลังพล มอบชุดเครื่องแบบปกติกากี แกมเขียว คอพับ แขนยาว ชุดเครื่องแบบฝึกพราง ให้กับกำลังพล มอบเสื้อยืดคอวี ให้ทหารกองประจำการ มอบสิ่งของอุปโภค บริโภค ให้กับกำลังพลและครอบครัว มอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดเป็นประจำทุกเดือน จัดทำโครงการอาหารกลางวันให้กับกำลังพล เพื่อบำรุงขวัญและลดค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพล มอบกระเป๋าเป้สะพายหลัง สิ่งอุปโภคบริโภค และเงินบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในโครงการพระราชดำริ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ